สวัสดีครับทุกคน Bright-CHAWAN ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ทำ YouTube ครบ 1 เดือนนะครับ ก็เลยอยากจะมาลองแชร์ประสบการณ์ว่าทำ YouTube ครบ 1 เดือนแล้วเนี่ยเราได้อะไรจากการทำ YouTube บ้าง แล้วก็มี mindset ยังไง มีการวางแผนยังไงในการเริ่มทำเพื่อที่จะได้ทำช่องอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจจะไม่ใช่คนที่แบบทำมาแล้วนานๆจนประสบความสำเร็จ แต่ว่าจะมาแชร์จากมุมมองของคนที่เพิ่งเริ่มทำนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปคุยกันต้องขอขอบคุณนะครับผมผู้ติดตามทั้งหมด 55 คนในวันนี้นะครับผมก็ทุกการ Subscribe เป็นกำลังใจให้ไบร์ทในการทำ YouTube ต่อไปมากๆเลยครับ ต้องขอบคุณ 55 คนนี้มากๆเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าขั้นตอนการทำหรือว่าวิธีการวางแผนหรือว่า mindset ของไบร์ทที่ทำ YouTube เนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันครับสำหรับไบร์ทนะครับไบร์ทก็แยกออกมาเป็น 2 ข้อหลักๆ ที่มาเริ่มทำ YouTube นะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยคืออยาก challenge ตัวเองแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองครับ เพราะว่าเราเนี่ยยอมรับเลยว่าเป็นคนพูดต่อหน้ากล้องเนี่ยไม่เก่งเลย พูดแบบ ไม่ได้เลยอะ เขินกล้องแล้วก็เป็นคนที่แบบเอาจริงๆเป็นคนขี้อายมากๆเลยนะครับ เวลาพูดกับใครไม่รู้ว่าแบบเราพูดรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยครับผมก็เป็นการที่แบบออกมา challenge ตัวเอง แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองนะครับหนึ่งเลยคือ skill การพูดเนี่ยรับรองว่า ทุกคนที่ออกมาทำ YouTube จะได้ skill การพูดดีขึ้นมากแน่นอนครับ 2 skill การตัดต่อนะครับ ตัดต่อวิดีโอก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนที่ทำ YouTube เพราะมันเป็นวิดีโอเนาะรับรองว่าเราก็ต้องใช้โปรแกรมตัดต่อ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ตัดต่ออะไรดีมากนะครับ แต่ว่าเราก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็เริ่มไปอย่างต่อเนื่องครับเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มนึงนะครับ ที่เขาพูดเรื่องการพัฒนาวันละ 1% ขอแค่วันละ 1% แค่นั้นนะครับ ดีกว่าที่เราจะหยุดนิ่งอยู่เฉยๆนะครับ โดยที่เราไม่ทำอะไรเลย เนี่ยครับ อย่างทำคลิปนี้ครับไบร์ทก็ต้องเขียนสคริปต์แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็จะร่างมาคร่าวๆว่า คลิปนี้เราอยากพูดเรื่องอะไร แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ไบร์ทเขียนแบบคำต่อคำเลยนะ แต่ว่าพอมาพูดจริงอะครับ เราก็อาจจะ ใช้ emotion ณตอนนั้นที่เราแบบรู้สึกพูดกับกล้องไป แต่ว่าพยายามที่จะให้มันไม่แบบหลุดเนื้อหาไปมากกว่านะครับ ก็เราก็จะเขียนแบบมีขอบเขต เขียนเป็นหัวข้อว่าเราอยากพูด 1 2 3 อะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวมาแชร์ว่า เนี่ยครับ ก็จะทำแบบเป็นตารางนี่แบบนี้เลยนะครับ ว่าวันอาทิตย์เราก็จะ เขียนสคริปต์นะครับ วันจันทร์ถ่ายตัดคลิป วันอังคารลงแบบนี้ครับผม ก็กำหนดตารางให้กับตัวเอง แล้วก็แทรกเวลาให้กับงานที่เราอยากจะทำโดยที่ไม่กระทบกับงานหลักนั่นเองครับ ส่วนข้อ 2 ที่ออกมาทำนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับตรงๆครับว่าเราก็อยากมีโอกาสและก็รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ หมายความว่ายังไงตอนนี้ก็คือไบร์ททำร้านขนมญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหมครับ คือไบร์ทก็อยากให้คนที่จะแบบ เห็นตัวเรามากขึ้น จดจำเราได้มากขึ้น โดยที่เราออกมาแชร์สิ่งดีๆให้กับผู้คนเนี่ยแหละครับ แล้วก็เราก็ไม่อยากปิดโอกาสตัวเองอะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามา มีรายได้เข้ามามากกว่านี้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีให้กับเราใช่ไหมครับ จากปกติที่แบบอยู่ที่ร้านไบร์ทเจอคน 20-30 คนนะครับ แต่ถ้าเกิดไบร์ทได้ออกมาแชร์เรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆ เราอาจจะได้รู้จักคนเพิ่มมากขึ้นอีกเป็นร้อยเป็นพันคนก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้โอกาสตัวเองด้วย แล้วก็อยากนำความรู้ที่เรามีอะครับ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่ได้ฟังที่แบบติดตามช่องนะครับ ส่วนเรื่อง mindset ในการทำช่องนะครับ ก็อย่างที่ได้พูดไปเมื่อกี้เลย ก็คืออยากออกมาแชร์ความรู้ ถึงจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆของเราอะครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้ให้ประโยชน์กับคนที่ไม่รู้อะ ไบร์ทถือว่าสักหนึ่งคนไบร์ทก็ดีใจแล้วนะครับ ที่ได้ประโยชน์จากความรู้ที่เรามีไป มีอยู่วันหนึ่งครับ ไบร์ทได้ไปดูไลฟ์ของ ช่อง ที่ชื่อว่าประกรณ์วินกับแน็กศิวกร ซึ่งสองคนนี้ครับ อายุแค่ 20 ต้นๆเองหรือ 20 กลางๆนะครับ แต่น้องสองคนนี้คือ mindset ดีมาก แล้วก็ทำให้ไบร์ทอะ คือจริงๆย้อนไปอะไบร์ทอยากทำช่อง YouTube มานานมากแล้วครับ แต่ติดตรงที่แบบเราไม่กล้า ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ ถึงรู้ว่าจะออกมาพูดอะไร แต่ก็ยังจัดสรรเวลาตัวเองไม่ดีพอ แต่พอได้ไปฟัง น้องสองคนนี้เขามาไลฟ์เรื่อง จำไม่ได้ว่าหัวข้อไลฟ์เรื่องอะไรนะครับ แต่ว่ามันมีประโยคนึงแบบ โดนใจมากๆ ก็คือแบบเขาพูดประมาณว่าแบบแค่เราออกมาแชร์เรื่องราวดีๆ หรือส่งต่อความรู้ที่เรามีแค่นี้ครับ ซึ่งแบบมันตรงกับสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะทำมากๆครับ คลิปแรก อาจจะเป็นคลิปที่ยากที่สุด แต่ ลงไปเถอะครับ แล้วคลิปต่อไปมันจะมีมาเรื่อยๆ ซึ่งคลิปแรก น้องเขาบอกว่าคือมันตรงใจมากๆเลยนะ เราอาจจะแบบกังวลว่าเราจะทำดีไหมตัดต่อดีไหมนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่ว่าคลิปแรกอะครับ ต้องยอมรับตามตรงว่า มันอาจจะไม่มีใครสนใจเราหรือมันไม่มีใครดูเราหรอกครับ ให้เราลงไปเถอะทำ พูดเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าพูดอะไรก็ได้ อย่างคลิปแรกของไบร์ทอะไบร์ทลงแต่แอบลงเป็น private นะ พูดเตือนตัวเองเลยครับว่าทำไมเราถึงออกมาทำ YouTube เรามาทำเพื่ออะไร เราทำไปทำไมอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าใครอยากติดตามน้อง PakornWin นะครับ เดี๋ยวไบร์ทจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนนี้ ไปติดตามน้องเขากันเยอะๆได้เลยนะครับ รับรองว่าทุกคนอาจจะได้ mindset ดีๆ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจในการทำช่องในการแชร์ ความรู้ดีๆที่เรามีนะครับ แชร์สิ่งที่เรารู้ออกมาให้กับ โลกใบนี้ ให้กับเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างเรา ให้กับคนที่เราไม่ได้รู้จัก แต่ว่าเขาสนใจสิ่งที่เรารู้อย่างเนี้ยครับ ไบร์ทว่ามันเป็น อีกหนึ่งสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ ที่เราจะมาเป็นแบบ content creator เนาะแต่ว่าเป็นแบบ ให้คุณค่าให้ประโยชน์กับผู้คนรอบๆตัวเรา สรุปเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบกำลังคิดอยากจะเริ่มทำช่องอยากทำ YouTube อย่างเงี้ยครับ ออกมาทำเลยครับ แค่เรามาแชร์สิ่งที่เรารู้ ถึงจะเป็นเรื่องที่แบบเล็กน้อยของเรานะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ ให้ประโยชน์ผู้คนเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับหลาย ๆ คนก็ได้นะครับ ออกมาแชร์ความรู้ ออกมาแชร์สิ่งที่เราชอบอะครับ เราอะก็จะได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ได้บันทึกสิ่งที่แบบเราได้ทำนะครับ สิ่งที่เราทำตอนนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เราแบบบันทึกไปเรื่อยๆ ว่าช่วงชีวิตหนึ่งของเราอะเคยได้ลองทำสิ่งนี้นะ ช่วงชีวิตหนึ่งของเราเนี่ยได้มา พูดหน้ากล้องไบร์ทคิดว่าแบบหลาย ๆ คนน่ะอาจจะคิดอยากทำแต่คิดอย่างเดียวมันไม่พอครับเพื่อนๆ มันต้องลงมือปฏิบัติด้วย คลิปแรกไม่ต้องไปสนใจครับ รับรองว่ายังไม่มีใครดูคุณยังไม่มีใครดูแน่นอน แต่ว่า ให้ลงไปก่อน ค่อยๆพัฒนาคลิปที่2ให้ดีขึ้น คลิปที่2อาจจะแบบเฮ้ยเสียงมันยังไม่ดีนะ ลองย้อนไปดู Cafe Walk ของไบร์ทได้นะคลิป Cafe Walk คลิปที่2อะกระตุกอย่างแรง แล้วตัดต่อนี่คือแบบ เป็นสีเขียวๆ ไม่รู้มันเกิดจากอะไรเหมือนกันครับ อาจจะตั้งกล้องผิด เราก็เอาสิ่งนั้นอะมาปรับปรุง แล้วก็พัฒนาคลิปที่3แล้วก็ โอเคเซตค่ากล้องผิดอย่างนี้เราต้องไป แก้ตรงไหนอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับใครที่กำลังคิดจะเริ่มทำไม่ต้องติด perfect ครับ ลง ลงตามที่เราสัญญากับตัวเองไว้ว่าเราจะลงทุกวันพุธโอเควันพุธเราต้องมีคลิปลงนะ หรือว่าเขียนสคริปต์ทุกวันอาทิตย์เราต้องเขียนให้เสร็จนะแบบนี้ครับ แต่ไม่ต้องกดดันตัวเองมากนะก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดมันแบบได้สัญญากับตัวเองไปแล้วอ่ะก็ทำให้ได้ละกัน <laughs> เนาะเพื่อนๆ ก็เท่านี้ครับวันนี้ที่แบบอยากออกมาแชร์ เริ่มเลยใครที่อยากทำลุยไปด้วยกันครับ รับรองว่า จะทำให้คุณเก่งขึ้นแน่นอนในการทำ YouTube แล้วก็ถ้าเกิดดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์คลิปนี้กดแชร์ก็ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ตอนนี้ก็จอดรถอยู่หน้าบ้านตัวเองนะครับยังไม่ได้เข้าบ้านเพราะว่า คิดขึ้นมาได้ว่าอยากถ่ายก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย